สวัสดีครับผมวงศกรแสงนินนะครับวันนี้อยากจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเองการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังรักษาคีโมฉายแสงอยู่เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในช่วงระหว่างการทำคีโมฉายแสงเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเนี่ยจะตกฮวบเลยนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถติดเชื้อเพิ่มโอกาสในการเสียชีวิตได้นะครับ หนึ่งเลยก็คือว่าการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยเราต้องแยกก่อนระหว่างพักผ่อนให้เพียงพอกับนอนให้เพียงพอนะครับการนอนให้เพียงพอของผู้ป่วยเนี่ยควรจะนอนเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ6ชั่วโมงแน่นอนร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยนอน4ชั่วโมงก็รู้สึกว่าพอแล้วบางคนนอน6ชั่วโมง8ชั่วโมงถึงจะรู้สึกว่าพอนะครับแต่ช่วงเวลาไหนล่ะที่สำคัญที่สุดนะครับผู้ป่วยเนี่ยควรจะนอน ในช่วง4ทุ่มถึงตี 2เนี่ยยังไงเนี่ยต้องนอนแล้วนะครับ4ทุ่มถึงตี 2คือช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยผลิตโกรทฮอร์โมนนะครับซึ่งจะช่วยในการเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะครับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับลดอาการอักเสบของอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับส่วนการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็แตกต่างกันเราอาจจะ นอนหลับตานั่งพักนอนสบายๆเอนหลังเนี่ยในช่วงระหว่างวันก็ได้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วนะครับผม2. การออกกำลังกายนะครับสำหรับผู้ป่วยเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่การออกกำลังกายแบบไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับผู้ป่วยนั่นก็คือการออกกำลังกายที่เบา ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ นะครับจำคำพูดผมเลยเบาต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับผู้ป่วยไม่จำเป็นที่ต้องออกกำลังกายวันหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่จำเป็นเลยนะครับผมออกเบาๆนะครับผมออกต่อเนื่องจนถึงประมาณสักแค่ครึ่งชั่วโมงพอแล้วที่สำคัญคือสม่ำเสมอนะครับวันเว้นวันทุกวันได้เลยสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่บ้านเนี่ยทำกายภาพนะครับยกแขนขายกซ้ายยกขวานะฮะการออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยกแขนซ้ายขวาอย่างเดียวออกกำลังกายปอดเนี่ยก็ได้โดยการฝึกลมหายใจนะครับหายใจเข้าออกหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆอันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นจำผมไว้เลยว่าเบา ต่อเนื่องสม่ำเสมออันนี้คือเคล็ดลับในการออกกำลังกายของผู้ป่วยมะเร็งนะครับผมอย่างที่3เลยเนี่ยก็คือว่าการจัดการกับความเครียดไม่ว่าจะเป็นคนปกติถ้ายิ่งเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีอัตราความเครียดที่ค่อนข้างสูงมากบางคนอาจจะเป็นถึงโรคซึมเศร้าเลยทีเดียวจะสังเกตว่าเวลาเราเครียดเนี่ยเรามักจะ หยุดหายใจนิดนึงแต่เราไม่รู้ตัว นะครับผมในช่วงที่เราเกิดความเครียดเนี่ยร่างกายเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งเราเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งการผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากเกินไปเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้มันกดระบบภูมิคุ้มกันนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเนี่ยน้อยอยู่แล้วเนี่ยก็น้อยต่ำลงไปอีกนะครับผมมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้น เทคนิคของการลดความเครียดง่ายๆนะครับผมเชื่อผมนะคือนั่งสมาธิสังเกตไหมเวลาที่เราเครียดเนี่ย พอเราสูดลมหายใจเข้าลึก เรารู้สึกสบายใจขึ้นถูกไหมครับฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคที่สำคัญมากนะครับฝึกนั่งสมาธินะครับฝึกรู้ลมหายใจนะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอันนี้จะช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมมาอย่างที่4เลยก็คือว่าการเลือกรับประทานอาหารนะครับควรจะรับประทานพืชผักผลไม้ให้มากๆนะครับแล้วก็รับประทานอาหารที่มี antioxidant สูงนะครับคราวนี้เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าทำไมเราต้องมา antioxidant นะครับคือร่างกายคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับเตาถ่านเนาะการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยเราเติมฟืนเข้าไป ยิ่งเรา รับประทานอาหารมากโดยเฉพาะอาหารที่มีแป้งมีแคลอรี่สูงมีน้ำตาลสูงมีโปรตีนไขมันจากสัตว์สูงเนี่ยเหมือนเราเติมถ่านเข้าไปเนี่ยไฟยิ่งแรงอันนั้นแหละเราเรียกว่าการออกซิเดชันนะครับผมกุญแจสำคัญของเราเนี่ยคือเราต้อง anti-oxidation นะครับผมการรับประทานอาหารให้น้อยลงการรับประทานอาหารที่มี antioxidation สูงเนี่ยก็จะไปช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับผมเกิดการตกค้างของการ ออกซิเดชันเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารก็คือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่า อาหารอะไรล่ะที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคมะเร็งมากที่สุดผมแนะนำเห็ดนะครับผม เห็ดเนี่ยเป็นพืชที่ถือว่าเหมาะกับผู้ป่วยมากที่สุดนะครับในการเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยท่านศาสตราจารย์ดร.นันบะเนี่ยท่านเป็นด็อกเตอร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยโกเบ Pharmaceutical University นะครับผมท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเห็ดเลย ซึ่งเห็ดทางการแพทย์ที่ท่านค้นคว้าวิจัยมาตลอดหลายสิบปีเนี่ยท่าน confirm เลยนะครับว่าเห็ดไมตาเกะคือเห็ดที่มีสารสำคัญที่สุดนะครับที่ช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง เสริมระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยมะเร็งได้นะครับถือว่าเป็น King of Mushroom เลยนะครับซึ่งเห็ดตัวนี้เนี่ยท่านได้ทำงานวิจัยมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะ insert กราฟให้ดูนะครับว่าเห็ดไมตาเกะเนี่ยเหมาะกับผู้ป่วยมะเร็งขนาดที่ว่ารับประทานเห็ดเดี่ยวๆเนี่ยก็สามารถเสริมระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี นะครับแต่ถ้ายิ่งรับประทานเห็ดไมตาเกะเนี่ย ในช่วงที่ระหว่างการรักษาคีโมและฉายแสงเนี่ยมันยิ่งเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเพิ่มโอกาสทางรอดของผู้ป่วยเพิ่มการฟื้นตัวของผู้ป่วยให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นในสารโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดไมตาเกะเนี่ยจึงมีความสำคัญมากในการช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับซึ่งระบบการทำงานของเห็ดไมตาเกะเนี่ย มันไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรงนะครับแต่ว่า ตัวสารโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดไมตาเกะเนี่ยมันเข้าไปเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเสริมระบบ NK cell T cell B cell เนี่ยทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งไปกำจัดเซลล์มะเร็งแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถตัดวงจรการลุกลามของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือผลงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ดันบะนะครับซึ่งก็เป็น paper ที่มีความแพร่หลายในญี่ปุ่นแล้วก็ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยนำเก็บความรู้อันนี้มาให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ